แจกสูตรขนมรังผึ้งสูตรนี้ทำง่ายรสชาติอร่อย ตัวขนมกรอบนอกนุ่มในทางบ้านลองเอาสูตรและวิธีทำไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สูตรนี้ทำขายได้เลย ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดแชร์ไว้ทำตามกันนะครับ ให้เราเตรียมกระมังมาครับ ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟอง ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาว ทีนี้ให้เราใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป500 กรัม น้ำตาลทรายครับ380 กรัม อันนี้ผงฟูนะครับ2ช้อนชา เกลือป่น1/4ช้อนชาครับ กะทิกล่อง500 มิลลิลิตรครับ ใช้ตะกร้อมือนะครับ คนให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันได้แบบนี้แล้ว เติมน้ำเปล่าลงไป500 มิลลิลิตรครับ แต่งกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลานะครับ ใส่เล็กน้อย แล้วก็แต่งสีด้วยสีเหลืองไข่ครับ ใช้ตะกร้อมือครับ คนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วพักแป้งประมาณ15 นาทีครับ แล้วค่อยไปหยอดลงเตา ทีนี้ให้เราตั้งเตาแล้วก็ทาเนยลงไปนะครับ ขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์ ใส่1กระบวยครับ ความร้อนระดับ4นะครับ ตอนนี้ขนมสุกแล้วนะครับ เปิดฝาได้เลย พอสุกแล้วก็เปิดเตาครับ แนะนำให้หยอดบางแบบนี้เลยนะครับ เวลาขนมเย็นตัวเนี่ย เขาจะกรอบมาก นี่ครับ พับขึ้นมาแบบนี้นะ ใช้ตะเกียบครับช่วย ใช้ตะเกียบช่วยให้เขาอยู่ทรงแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้ เนี่ยครับ วิธีทำง่ายๆ แป้งสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าเราจะหยอดให้หมดขนมสูตรนี้จะอยู่ที่ 40 อันนะครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะ กรอบนอกนุ่มใน ยิ่งทานตอนร้อนๆเนี่ยโอ้โหอร่อยมากเลยครับ ดูแป้งสิครับ เนี่ยนะครับ ด้านนอกเนี่ยจะกรอบๆแนะนำให้ทานใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าวางทิ้งไว้นานเนี่ยเขาก็จะไม่กรอบนะครับ นี่ ด้านนอกกรอบๆด้านในนุ่มๆ อย่าลืมครับ ลองไปทำตามกันดู วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ